สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานไพ่อยากบอกอะไรกับคุณของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมปี 2567หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ พลังงานของไพ่เนี่ยเป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสนะหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่พลังงานไพ่5ถ้วยความผิดหวังความเสียใจ หรือมีการที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกของคุณไม่ได้ กับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยพยายามทำเพื่อใคร ดูแลใครห่วงใยใครสักคนหนึ่ง แต่เขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราดูแลเขานะมีพลังงานไพ่ Page of Wands Page of Cups การเริ่มต้นโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักในตัวคุณเอง หรือมีพลังงานคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Page of Pentacles นะ เป็นพลังงานของไพ่ในสิ่งดีๆ หรือโชคดีหรือโอกาสใหม่ๆที่คุณจะเป็นคนที่เริ่มต้นโอกาสให้กับตัวคุณเอง มีเส้นทางเดินในวันข้างหน้าของคุณ คุณเป็นคนที่จะกำหนดเส้นทางเดินและเป้าหมายในอนาคตนะครับ เป็นพลังงานไพ่5ดาบ การเลิกราการหย่าร้าง หรือมีพลังงานการที่คุณเป็นฝ่ายที่เดินถอยออกมากับความรักกับความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่ยอมกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่เจ็บปวด หรือมีคำพูดหรือทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะครับ มีพลังงานไพ่จัดเม้นผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้น การหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวคุณเองนะครับ การเป็นอิสระในทุกความรู้สึกในตัวของคุณเอง ในลึกๆเนี่ยมันยังมีพลังงานไพ่ความผูกมัด หรือความผูกพันที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากัน เป็นแสงตะเกียงแห่งการนำทางชีวิตของคุณ หรือการกลับมามีสติ การที่ในช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจจะไปเรียนรู้หรือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความการเดินถอยการหันหลังเดินจากมา มีคนที่คิดถึงคุณอยู่ มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้ ในกับอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยหรือการห่างจากคนคนหนึ่งมาในความรักในความสัมพันธ์นะ เป็นฝ่ายคุณที่ยังคิดถึงเขาอยู่ต่างฝ่ายต่างคิดถึงซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานไพ่9ดาบความเครียดความกดดัน ความคิดเยอะความคิดมากหรือเป็นพลังงานของไพ่ความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่ทำอะไรไว้กับเราความเจ็บที่ทำไว้กับการลับหลังกับเราก็ได้นะหรือการที่ในตอนนี้มีคนที่คิดถึงคุณอยู่มีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้มีไพ่ของไพ่ใน King of Pentacles ราชาถือเหรียญคุณอาจจะเป็นคนที่เคย support เขาห่วงใยเขาทุ่มเทให้กับเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือการที่ดูแลในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกับเขาเสื้อผ้าหน้าผมด้วยก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่ขยันคนที่ตั้งใจคนที่ active คนที่ active ในเรื่องการทำงานของคุณคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายแห่งความสำเร็จในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้วหรือในหน้าที่การงานของคุณคุณจะไปถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จในตัวของคุณนะครับมีพลังงานไพ่ใต้สำรับ10เหรียญเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณมีพลังงานการที่มีความมั่นคงในเรื่องครอบครัวก็ได้หรือมีพลังงานของไพ่คนที่เป็นห่วงคุณอยู่ในครอบครัวของคุณมีคนที่เป็นกัลยาณมิตรคนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันเป็นพลังงานของไพ่ในต้นเดือนหน้าความรู้สึกเป้าหมายที่คุณจะเปลี่ยนเป้าหมายหรือความสำเร็จในตัวของคุณเองทุกห้วงวันเวลาที่คุณจะเปลี่ยนแปลงในตัวของคุณเองพัฒนาและปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นการเพิ่มศักยภาพให้กับตัวของคุณเองด้วยก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่ ในการปลดปล่อยนะครับทุกคนมีความแตกต่างกันทุกคนมีความที่ไม่เหมือนกันในตัวของคุณคุณอาจเป็นตัวตนของคุณคุณเป็นคนที่ทำเพื่อตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่เอาใจใส่ตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ในตัวของคุณเองจะมีการพบเจอกับสิ่งใหม่ๆในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะได้พบเจออะไรแต่คุณจะได้พบเจอกับโชคดีกับวันดีกับวันใหม่ๆในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ข่าวนั้นนะเป็นแรงบันดาลใจการฟื้นฟูความแข็งแกร่ง พลังงานของความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่เรียนรู้เรื่องราวต่างๆในชีวิตกับอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยมีความเสียใจเคยมีความเจ็บเคยมีความผิดหวังแต่ตอนนี้เหมือนคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองคุณกลับมาเข้มแข็งในตัวคุณเองคุณกลับมานิ่งในบัลลังก์ของคุณก็ได้นะในตอนนี้ชาวธาตุไฟอาจจะมีการที่ คิดแต่ในเรื่องงานของคุณก็ได้นะกับสิ่งที่ผ่านมา กับเรื่องความรักอาจจะเป็นพลังงานการขัดแย้งความไม่เข้าใจทางด้านอารมณ์หรือมีคนที่มีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มมากคนที่เหมือนกับการที่คนคนหนึ่งที่ใช้อารมณ์รุนแรงกับเราหรือการใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีกับเราก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ความคิดถึงหรือการที่ยังเครียดหรือการที่เหมือนกับความรู้สึกที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่คิดเยอะคิดมากก็ได้นะหรือการที่ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายทุกเรื่องทุกราวเนี่ยกำลังแก้ไขกับปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นคนที่จะอยู่ในความรักในความสัมพันธ์ของคุณกับอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีพลังงานไพ่ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นพลังงานของไพ่สิ่งดีหรือการกลับมามีความสุขหรือมีของขวัญให้กับตัวเองในวันที่เราได้ของ ที่เราชอบก็ได้นะที่เราชอบที่เราหวังไว้ที่เราฝันไว้กับสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับตัวของเราเองนะครับในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟก่อนนะครับว่าความรักกับอดีตที่ผ่านมาเป็นเช่นไรนะครับมีพลังงานไพ่ Two of Cups เป็นไพ่แห่งการพบเจออาจจะพบเจอคนที่เข้าใจกันกับสิ่งที่ผ่านมาคุณกับเขาเคยมองตาและรู้ใจแต่มีคนที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกมาก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่6ถ้วย Wheel of Fortune วันเวลาสิ่งต่างๆโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอนะมีไพ่ของอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงมีไพ่แห่งการผูกพันความผูกมัดของคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากวนย้อนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นเขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่ความอบอุ่นเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันสำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันสำหรับบางท่านอาจจะคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกัน7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยใครสักคนหนึ่งที่กลับเข้ามาเคลียร์ใจในความรู้สึกระหว่างคุณนะครับมีพลังงานไพ่ The Tower คนที่เกิดวันอังคารนะเป็นการจับได้เป็นการโป๊ะแตกความรู้สึกที่ผิดหวังความรู้สึกที่เสียใจมันอาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แต่ความรู้สึกที่ผ่านไปแล้วมันเป็นความรู้สึกที่มันเคยผิดหวังแต่ตอนเนี้ยเหมือนคุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองเหมือนคุณเข้มแข็งขึ้น3ดาบความผิดหวังในเรื่องความรักหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับหรือการที่มีคนที่ ดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3การเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันเหมือนมีพลังงานแห่งการที่มีคนคนหนึ่งที่เสียใจกับการกระทำกับสิ่งที่ผ่านมากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณมีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับหรือการไหว้พระการสวดมนต์การนั่งสมาธิหรือการฟังเทศน์ฟังธรรมหรือการไปปฏิบัติธรรมในช่วงนี้ของคุณก็ได้หรือการที่คุณไปเรียนรู้เรื่องธรรมะก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเองการเอาใจใส่ในตัวคุณเองนะครับ หรือมีคนคนหนึ่งที่อธิษฐานขอพรเรื่องความรักอยู่ก็ได้นะให้ความรักกับสิ่งที่ผ่านมากลับมาเป็นเหมือนเดิมทำให้เขากลับมาตื่นรู้ทำให้เขากลับมาคิดได้ในตัวของเขานะครับมีพลังงานไพ่ King of Wands Queen of Wands คุณกับเขาเคยเป็นคู่คนที่มีความมั่นคงเคยมีความทุ่มเทเคยสร้างอนาคตเคยทำทุกอย่างเพื่อกันและกันนะมีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเส้นทางแห่งชัยชนะกว่าที่จะถึงเส้นทาง แห่งความสำเร็จหรือเป้าหมายแห่งความสำเร็จเนี่ยมันต้องใช้ความเสมอต้นความเสมอปลายความทุ่มเทในตัวของคุณเอง กว่าที่จะถึงชัยชนะในตัวของเราเอง หรือการที่จะทุ่มเทในเรื่องความรักคนที่เข้าใจคนที่ห่วงใยพร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะฝ่าฟันเป็นอนาคตซึ่งกันและกันมีพลังงานของไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจความผิดหวังกับคนคนหนึ่งในวันที่คุณนะจะเป็นฝ่ายที่หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขาเขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าไม่เคยหันกลับมามองไม่เคยหันกลับมาแคร์ซึ่งกันและกันความพยายามของคุณที่จะเป็นครอบครัวประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมาเป็นคุณที่พยายามมามากพอแล้วก็ได้แต่ตอนนี้เหมือนคุณนิ่งอยู่ในความรู้สึกจะมีคนที่กลับมาขอโอกาสหรือการง้อขอคืนดีหรือคนอดีตที่ผ่านมาของคุณอยากกลับมาขอโอกาสคืนดีเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งเขายังรักคุณอยู่เขายังคิดถึงคุณมากเขายังลืมคุณไม่ได้นะเหมือนมีคนที่ยังลืมกันไม่ได้ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาแล้วที่รู้ถึงผลแห่งการกระทำหรือเป็นฝ่ายเขาที่ตกอยู่ในผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับความรักกับความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมาไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขาหรือหวังผลประโยชน์ในเรื่องเงินของเขาหรือตัวของเขาก็ได้นะมีคนที่ได้รับความรู้สึกที่ทุกข์เศร้าหรือมีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงผลแห่งการกระทำเปิดปรับเปลี่ยนการกระทำที่ทำไว้กับคุณนะครับขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีไพ่ของไพ่10ไม้เท้านะเป็นพลังงานของไพ่ความขยันหรือการที่ในตอนเนี้ยมีเรื่องวุ่นวายวุ่นเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณความรับผิดชอบหน้าที่ของคุณกับปัญหาที่คุณกำลังที่จะแก้ไขกับปัญหาในตัวของคุณนะครับมีพลังงานของไพ่ความพยายามหรือมีพลังงานการที่กำลังพยายามที่พัฒนาตัวของคุณเองก็ได้นะมีพลังงานไพ่การวางแบบแผนการวางเป้าหมายการวางอนาคตข้างหน้าของคุณหรือการขยับขยายในเรื่องการงานของคุณนะครับมีพลังงานของไพ่คนที่มีแบบแผนคนที่เรียนรู้ อยู่ตลอดเวลาในตัวของคุณเองเป็นคนที่พัฒนาในตัวของคุณนะครับมีพลังงานไพ่9เหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระในตัวของคุณเองหรือมีพลังงานของไพ่คนที่อาจจะเป็นฝ่ายคนอดีตที่แอบมองมาคุณดูดีขึ้นคุณดูมีความสุขคุณดูมีหน้าที่การงานคุณดูมีเงินมีทองก็ได้นะมีพลังงานไพ่7เหรียญความทุ่มเทในตอนนี้อาจจะมีพลังงานของไพ่การลงทุนหรือการหวังผลกำไรในช่วงนี้ของคุณคุณอาจจะมีพลังงานความมุ่งมั่นและความทุ่มเทก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของคุณเอง The World เป็นพลังงานไพ่ Major ใบสุดท้ายประสบการณ์กับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยเรียนรู้กับคนคนหนึ่งมาแล้วคุณเคยมีประสบการณ์ในเรื่องความรักมาคุณไม่อยากที่จะเสียใจอีกคุณไม่อยากที่จะผิดหวังอีกกับเรื่องความรักแล้วก็ได้เพราะกับสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะเป็นฝ่ายคุณที่เจ็บปวดในวันที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองในความรู้สึกลึกๆมันก็ยังมีความเจ็บปวดกับ บางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกลึกๆของคุณว่ากับสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งดูแลใครสักคนหนึ่งห่วงใยใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราดูแลเขาห่วงใยเขา The Empress คนที่เคยเกื้อกูลคนที่คอยสนับสนุนคนที่คอยเอาใจใส่เขาเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสสำหรับพลังงานของไพ่ The Empress เนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่เอาใจใส่คุณดูแลคุณห่วงใยคุณเขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังในเรื่องความรักอีกก็ได้นะคุณจะเป็นคนที่กำหนดเส้นทางและเลือกโอกาสต่างๆในตัวของคุณเองมีทั้งความฝันมีทั้งความหวังมากมายในความรู้สึกของคุณแต่คุณจะเป็นพลังงานของไพ่ในโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวของคุณเอง9ดาบนะครับมีพลังงานของไพ่คนที่เครียดคนที่นอนไม่หลับหรือมีพลังงานของไพ่คนที่ยังลืมคุณไม่ได้นะมีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้มีคนที่เจ็บปวดในวันเวลาที่ไม่มีคุณที่คอยอยู่เคียงข้างเขาในวันที่คุณเคยดูแลในวันที่คุณเคยเอาใจใส่ในวันที่คุณเคยให้กำลังใจกับเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Fool การเรียนรู้นะมีพลังงานการหลุดพ้นหรือการที่ในตอนนี้มีคนที่อยากวนกลับมีคนที่อยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์หรือมีคนที่ในวันที่ไม่มีคุณเขาอาจจะขาดเป้าหมายในชีวิตของเขาไปก็ได้นะในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Fool เนี่ยอาจจะมีพลังงานคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน ฟรีงานฟรีแลนซ์ก็ได้นะครับงานอิสระงานบันเทิงได้นะมีพลังงานของไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านสื่อสารออนไลน์ได้นะครับหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจการลงทุนได้นะหรือการที่มีคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนักวิชาการก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ King of Cup หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินหรือ King of Cup เนี่ยเป็นพลังงานของไพ่ในช่วงนี้เจ็บได้พบเจอกับพ่อไม้แม่ไม้คนที่เคยเสียใจคนที่เคยผิดหวังในเรื่องความรักมาเหมือนคุณก็ได้นะครับ หรือในตอนนี้สำหรับบางท่านที่กำลังที่จะ move on ออกมากับเรื่องความรัก กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น victory แห่งความสำเร็จ ความทุ่มเทหรือการที่เหมือนกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะกลับมาเหมือนการมีกำแพงหรือการปิดกั้นหรือการบล็อกหรือการมีกำแพงกันไปก็ได้นะ8เหรียญความทุ่มเทความตั้งใจ ความพยายามที่สร้างอนาคตในตัวของคุณเอง อยากที่จะมีความหวัง อาจจะมีความหวังในอนาคตของคุณ คุณเป็นคนที่ทำในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจอยู่ในตอนนี้ก็ได้ คนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะดูถึงคนที่มาเหมือนเป็นไม่ได้คบกันเล่นๆนะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาคบกันแบบจริงจังจริงใจในตอนนี้ของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของไพ่ Page of Wands นะครับ มีพลังงานของไพ่ใน1ดาบเนี่ย1ดาบคือความจริงความชัดเจน ความลับไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็ดูวันหน้ามีคนที่อยากเข้ามาชัดเจน ในความรักในความสัมพันธ์กับคุณนะครับ เป็นไพ่ของความจริงใจหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาไปด้วยกันนะขอดูพลังงานของไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ เหมือนมีพลังงานของไพ่พรหมลิขิตหรือบุพเพนำพา พบเจอคู่คนที่คุ้นเคยจากอดีตชาติก็ได้ เป็นคนที่คุณได้พบเจอแล้วเหมือนกับความรู้สึกที่ถูกชะตาถูกใจกัน อยากอยู่ด้วยกันนะขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะครับ มีพลังงานของไพ่ King of Wands คนคนนี้อาจจะอยู่ในสายงานเดียวกับคุณก็ได้นะ หรือคนคนนี้เป็นคนที่ขยัน active ตัวเอง หรือการที่เขาจะทำทุกอย่างให้เท่าเทียมกับคุณนะครับ มีพลังงานของไพ่10เหรียญความมั่นคง ความมั่งคั่ง 10เหรียญเนี่ยคือการที่มีคนที่มีเงิน เก็บเงินก้อนก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ The High Priestess ความลับการปิดบัง การซ่อนเร้นการว้าวุ่นความกังวลใจ คนคนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กังวลใจว่าคุณจะให้โอกาสกับเขา หรือได้เข้ามาสานสัมพันธ์หรือเปล่า หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านขายเครื่องสำอางเพชร จิวเวลรี่ก็ได้นะครับ หรือเป็นพลังงานของไพ่ขายเครื่องประดับนะ มีพลังงานของไพ่ความนิ่ง หรือมีคนที่เคยนิ่งกันไป หรือมีคนที่เคยเงียบกันไป อยากกลับเข้ามาก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ The Magician นะครับ เป็นพลังงานของไพ่คนที่มีความเก่งในตัวของคุณเองนะ เป็นคนที่มีคำพูดคำจาที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง เป็นคนที่รอบรู้ เป็นคนที่เรียนรู้อะไรหลาย ๆ ด้านนะ เป็นคนที่เก่งในทุก ๆ ด้านนะครับ มีพลังงานไพ่7เหรียญ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะมีพลังงานของไพ่ Six of Cups นะครับ เป็นพลังงานของไพ่คนเก่าๆ คนเดิมๆที่คิดถึงวันเก่า คิดถึงวันวานที่ยังลืมคุณไม่ได้ มีคนที่อยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณอยากอยู่ในทุกห้วงวันเวลาที่เป็นระหว่างคุณกับเขา มีพลังงานไพ่กับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มา ไปเรียนรู้โลกใหม่มา ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ มา มันมีข้อเปรียบเทียบ มันมีข้อชั่งใจว่าคุณนะคือคนที่ห่วงใยว่าคุณคือคนที่ดูแลเขาดีที่สุด มีพลังงานของไพ่ในสองไม้เท้า มีคนที่อยากมาวางแบบแผนร่วมกับคุณ อยากใช้อนาคตร่วมกับคุณ The Sun คนคนนี้ที่เป็นคนที่มีความโดดเด่น มีความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขา The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์นะ มีไพ่พลังงานของไพ่ Knight of Pentacles นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ความคิดถึงความโหยหา10ไม้เท้า มีคนที่อยากกลับมา เหมือนพิสูจน์ในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งว่าเขายังพร้อมที่จะดูแลคุณ ยังพร้อมที่จะห่วงใยคุณ เขาอยากบอกคุณว่ากับสิ่งที่ผ่านมาลืมมันไปได้หรือเปล่า มีคนที่คิดถึงคุณอยู่ มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจ ขอโอกาสในการเรียนรู้เริ่มต้นกันใหม่ ระหว่างคุณ กับเขานะครับสำหรับบางท่านอาจจะมีการพบเจอกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะ มันเหมือนกับการที่คุณได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ใน วันเวลาและเวลาที่มันเหมาะสมมันคู่ควรกับคุณนะของชาวธาตุไฟนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟ Eight of Pentacles นะ เป็นหนึ่งเหรียญ คือสิ่งดีๆ โชคดีๆ โอกาสใหม่ๆ ที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดและเลือกเส้นทางเดินกับโชคชะตาในตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานไพ่9ถ้วยนะ เป็นไพ่พลังงานของไพ่การกลับมารักตัวเอง การกลับมาดูแลตัวเอง การกลับมาเหมือนกับความรู้สึกที่มันเป็นอิสระในตัวของคุณเอง อยากทำในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจ King of Wands Page of Cup มีไพ่ของ King of Wands คือการที่ในตอนนี้ชาวธาตุไฟอาจจะมีการงานที่เติบโตในสายงานของคุณ หรือโอกาสที่คุณได้พบเจอกับคนที่ห่วงใยคุณก็ได้นะ คนคนนี้มีแบบแผน คนคนนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นพลังงานของไพ่คนที่มีความรู้สึกเดียวกันมีอะไรที่คล้ายๆกัน มีความเข้าใจซึ่งกันและกันเดทจบเลิกราเพราะไม่หรือมีพลังงานการที่คุณอาจจะรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ในเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความผิดหวัง ความเสียใจ แต่คุณจะอยู่กับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณ ในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณทุ่มเท ในสิ่งที่คุณสร้างอนาคตให้กับตัวคุณเอง จัดเม้นเป็นพลังงานไพ่การหลุดพ้นการตื่นรู้ เป็นไพ่พลังงานของไพ่การเห็นมองเห็นในทุกๆสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ King of Swords นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Eight of Cup การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่คุณจะเป็นคนที่เหมือนการที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาเนี่ย มันเหมือนคนเป็นคนที่เข้าใจกันนะ เป็นคนที่เขาอาจจะพาคุณไปพบกับญาติผู้ใหญ่ของเขาในช่วงนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอการความเอาใจใส่ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ มีพลังงานไพ่10ถ้วยความอบอุ่นความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวในโอกาสแห่งความรักที่จะพบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นคู่กับคุณที่เป็นคนที่มี สิ่งดีๆที่มอบให้แก่กันและกัน คนที่จะไม่ทำให้คุณเสียใจ ในทุกห้วงวันเวลานะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ